แล้ววันวันหนึ่งเซียนสับรางอย่างผม ทำอะไรบ้างเหรอครับ <laughs> ปกติผมไม่เล่าให้ใครฟังหรอกนะ เพราะมันเป็นอาชีพที่ต้องรักษาความลับยิ่งชีพ เพราะอย่างนั้น การเป็นเลขาเพื่อบังหน้าจึงเป็นประโยชน์กับตัวผม การเป็นเลขาด้านชีวิตส่วนตัวของเสี่ยวุฒิเนี่ย นอกจากต้องตรงเวลา อ๋อ ยังต้องใส่เสื้อสีประจำวันด้วย เวลาเป็นสิ่งสำคัญของเซียนสับราง เรียกได้ว่าพลาดแม้แต่วินาทีเดียวก็ไม่ได้ คุณอาจจะสงสัยว่าผมทำอาชีพนี้ทำไม ก็ ตราบใดที่โลกเนี้ยยังมีความรัก โลภ โกรธ และหลง ผมก็ยังทำเงินจากอาชีพนี้ได้เป็นกอบเป็นกำ
ครับ
เชื่อผมเถอะครับ โลกเนี้ยมันขับเคลื่อนด้วยกิเลสตัณหา อาชีพแบบผมก็เลยมีความจำเป็นมาก เพราะถ้าใครมากรักหรือมีรักเดียวแล้วไม่พอเนี่ย ก็ต้องจ้างคนอย่างผมนี่แหละ มาคอยสับราง ไม่ให้กิ๊กหรือเมียหลวงเมียน้อยมาเจอกัน โลกสงบสุขก็เพราะคนอย่างผมนี่แหละครับ
ขยันจังเลย เปลี่ยนทรงผมใหม่แล้วนุ่น
อืม ช่างสังเกตจังเลยนะคะพี่พัด
ขอบคุณครับ
หลายคนถามผมว่า ผมจะทำงานนี้ได้สักกี่น้ำเชียว เพราะความลับมันไม่มีในโลก <laughs> แต่ขอโทษนะ ผมรู้ทางไป อวกาศ